สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับเนาะมื้อนี้นะครับตามให้อีสานอาหารพื้นบ้านนะครับมีเมนูจะนำเสนอนะครับกับเป็นนะครับหมกขี้ปลานะครับเนาะครับนี่ก็เป็นขี้ปลานะครับเนาะเป็นขี้ปลานิ่นนะครับเนาะนี่ขี้ปลานิ่นนะครับเฮาก็สิหมกมื้อนี้ครับหมกแบบ จ้ำแซ่บๆเลยครับเนาะ นะครับก็มีหยังแหน่นะครับมาเบิ่งนะครับเนาะผักก็สิมีผักอีตูนะครับมี ผักหอมนะครับแล้วก็ลูกโดดนะครับเนาะอันนี้ลูกโดดนะครับบักพริกนะครับเนาะ นี่ก็บ่มีหยังครับมีแค่นี้เองครับเมนูง่ายๆครับมื้อนี้นำเสนอเนาะนะครับมีเกลือแล้วก็มีผงชูรสแค่นั้นเองนะครับเนาะ นี่นะครับอันนี้ก็เป็นขี้ปลานะครับเนาะที่เฮา ล้างออกแล้วนะครับล้างออกนะครับ นี่ครับเทิงขี้เทิงกระเพาะนะครับเป็นปลานิ่นนะครับเนาะ นี่นะครับแบบนี้เลยนะครับเนาะเครื่องปรุงมีหยังแหน่นะครับเนาะก็มี เฮาใส่พร้อมกันเลยนะครับผักอีตูนะครับ ผักอีตูครับ หอมนะครับผักหอมนะครับหอมบัวนะครับ ลูกโดดนะครับพริกนะครับเนาะใส่ไปเลยครับผม เฮาใส่แต่พริกสดนะครับ มันจังคักนะครับเนาะ มันก็มีเกลือนะครับเนาะ ใส่เกลือ ตามปริมาณที่เฮา แซ่บนะครับเนาะ แล้วก็ผงชูรสนะครับ เพราะว่าใส่ หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายครับ เอาจักหน่อยนะครับเนาะก็มีเพียงเท่านี้ครับบ่มีหยังหลายนะครับ เฮ็ดออกมาแล้วไปเบิ่งหน้าตาว่ามันสิเป็นจั่งใดนะครับเนาะหมกขี้ปลานะครับ เรียบร้อยครับหมกขี้ปลานะครับเนาะก็ออกมานะครับหน้าตาแบบนี้นะครับเป็นได้กินคักครับผม ขมอ่ำหล่ำนะครับเนาะนี่ครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับผมกะเรียบร้อยนะครับเนาะเมนูมื้อนี้นะครับหลังจากที่เราเฮ็ดให้กินนะครับมื้อเช้านะครับเนาะครับนี่เป็น หมกขี้ปลานะครับอีพ่ออีแม่พากินตั้งแต่น้อยๆครับติดใจนะครับเนาะมื้อนี้เมนูมี2อย่างครับมีหมกกับปิ้งปลานะครับ ฝนตกครับมื้อนี้บ่ได้ไปไสครับเสาร์วันอาทิตย์นะครับนะครับกะกินของกันครับมาลองเบิ่งครับผมมีลูกโดดนะครับเนาะ นี่ครับ ในนี้ก็สิมีทั้งพุงนะครับมีพุง มีไส้นะครับเนาะซึ่งก็ล้างออกแล้วนะครับล้าง ที่เป็นดินเป็นหยังออกแล้วนะครับ โอ้นะครับลองเบิ่งครับผม ย้อนพ่อแม่พากินเนาะครับเนาะ นี่ครับใส่ลูกโดดเลยครับผมนี่ ขมตะไนครับ กินขี้ปลานิ่นนะครับเนาะ ขี้ปลานิ่น นะครับ นี่ครับ ยังแซ่บเลยครับ อันนี้บะเขือ เปาะนะครับเนาะแต่มีหนามนะครับเนาะบ่คืนนะครับแซ่บ ครับ ครับลูกโดดเลยครับ เป็นขมๆมันๆนะครับเนาะ มันพร้อมนะครับ แต่อีตูหลายๆครับแซ่บครับ นี่นะครับ อันนี้ปลานะครับเนาะ คุยลูกโดดใส่ คำหน่วยๆเลยครับผม เนี่ย ครับลูกโดด ครับแนวกินบ่มีหยังหลายครับมีอยู่ส่ำนี้ครับมื้อนี้สองอย่าง นะครับ นะครับ ทั้งขมทั้งแซ่บเป็นขมๆมันๆ ใส่ลูกโดดซุหน่วยเลย ครับข้าวเหนียวฮ้อนๆ แซ่บตะไนครับ อะครับพี่น้องมื้อนี้ก็ขอนำเสนอนะครับอาหารเพียงเท่านี้นะครับเนาะโอกาสหน้านะครับเนาะมีแนวกินดีๆนะครับเนาะก็สิมานำเสนอให้พี่น้องเบิ่งนะครับถ้าผู้ใด ถูกใจนะครับก็ฝากนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับหรืออาจจะตามไปถูกใจใน YouTube นะครับในช่อง YouTube นำก็จะดีมากๆนะครับเนาะครับสวัสดีครับ